คือจะทำอย่างไรก็ได้ให้บ้านที่เราอยู่แล้วเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันถูกจริตกับกับเรา
มาตักบาตรด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับการตักบาตรของวารุตาในครั้งนี้ด้วยค่ะ
เก่งเหรอวันเนี้ย โบ้ แถวนี้ไม่ตกเลย
จะมีปลูกข้าวโพดไปแห่งเธออยู่มีตกใส่ที่ บ้านอื่นตกอยู่ปากช่องไม่ตกเลย
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว ตักบาตรเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งอยู่มุมระเบียงมุมนี้ เป็นมุมที่ มีต้นไม้ มีต้นชงโค ต้นนนทรี แล้วก็ต้นหูกระจงอยู่มุมนี้ แล้วก็ฝั่งทางด้านขวามือก็จะเป็นต้น อ่า เขาเรียกว่าต้นบุงาสารี เดี๋ยววารุตาให้ดูนะคะ ก็มี เอ่อ เอฟ ซี จากประเทศเยอรมันนะคะ บอกว่า อยากเห็นบ้านวารุตาว่าอยู่ที่ปากช่องเป็นอย่างไรบ้าง วารุตาเข้าใจนะคะว่าเวลาเราอยู่เมืองนอกแล้ว แล้วพอมีเพื่อนมาอยู่เมืองไทย ก็อยากจะเห็นว่าความเป็นอยู่เป็นอย่างไร มันทำให้เหมือนกับเราก็หายจากคิดถึงบ้านไปได้บ้าง คือเรื่องบ้านวารุตาก็เคยทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ตอนเมื่อปีที่แล้ว เอ่อ ถ้าอยากดูก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะคะ แต่เมื่อขอมาแล้ววารุตาก็อยากจัดให้แบบคร่าวๆนะคะ แบบคร่าวๆ ถ้าอยากดูรายละเอียดก็ย้อนกลับไปดู คลิปนั้นนิดหนึ่งนะคะ ก็เมื่อทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปดูบ้านของวารุตากันอีกทีค่ะ
เดี๋ยวไปดูในบ้านกันเลยค่ะ นี่คือที่นอนของแฟนเราเพิ่งซื้อมา เขาชอบมาตอนเย็นๆนะคะ ชอบมานั่งนอนอยู่มุมนี้เลยค่ะ มารับบรรยากาศสดชื่นจากป่าด้านหน้าของเราค่ะ บ้านของวรุตาเป็นบ้านหลังเล็กนะคะ ปลูกเขาเรียกว่า สร้างเอาไว้สำหรับ คนสองคนถึงสามคนเท่านั้นเอง มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่แฟนนั่งดูทีวี นอนดูทีวี ไม่ใช่นั่งดูทีวี นอนดูทีวีค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่ทานข้าวของเรา ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นห้องนอนของลูกสาว เขามาเมื่อไหร่ก็มานอน ใครมาเมื่อไหร่ก็มานอนห้องนี้ค่ะ ส่วนมุมนี้เป็นมุมนั่งเล่นของวารุตา แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุม ห้องนอนของเรา นี่ห้องนอนของวารุตาค่ะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำของวารุตานะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของแฟนค่ะ เราแยกห้องน้ำกัน เพื่อความสะดวกของแต่ละคน เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้เราสะดวกด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ มุมนี้ที่วรุตาเคยเล่าให้ฟังนะคะว่า เป็นครัวของคนชั้นสูง แล้วก็ของแฟนนี่นะคะ ก็จะมีเตาอบอันเล็กๆอันนี้นะคะ แฟนบอกว่าหูยใช้ได้ทีเดียวเลยนะคะ วรุตาซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถอบไก่อบสเต็กอบ คาบับได้อบปลาอบพิซซ่าแล้วก็อบเค้กได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้วรุตาซื้อมาจากห้าง อุปกรณ์ของเขาก็จะมีที่ปิ้งขนมปัง มีกาต้มน้ำ มีแค่นี้ละค่ะ เขาก็สามารถที่สามารถอยู่ได้แล้วในสไตล์ของฝรั่ง แล้วก็จะมีแจมนิดนึง นี่คือขนมของวารุตาค่ะ ขนมปี๊บ นึกถึงสมัยเด็กๆอยากกินขนมก้านบัววรุตาตามหาไม่เจอค่ะ แล้วก็ตู้เย็นเราก็แบ่งกันนะคะ คนละเครื่องของวารุตาเครื่องข้างล่างของแฟนเครื่องข้างบนค่ะ และนี่ก็คือที่บริเวณล้างถ้วยล้างชามของเขาค่ะ เราลงมาข้างล่างแล้วนะคะ นี่ครัวของวารุตา ครัวของคนชั้นล่างไม่มีอะไรเลยนะคะ มีแค่ เตาไฟฟ้า แล้วก็มีถ้วยชาม แล้วก็โต๊ะกินข้าวแค่นี้ละค่ะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นเครื่องซักผ้า แค่นี้ เรายังไม่ได้ซื้ออะไรเข้ามาในบ้านนะคะ เพียงแต่ข้าวของที่จำเป็นเราก็ ซื้อเข้ามาค่ะ ตู้เย็นของวรุตาใหญ่กว่าของแฟน เพราะว่ามุมนี้จะต้องเก็บทั้งเนื้อสัตว์ทั้งอะไรก็เลยใหญ่กว่าเขานิดหนึ่งค่ะ
บ้านเล็กในป่าใหญ่เห็นกันแล้วใช่ไหมคะ เป็นบ้านเล็กจริงๆ แล้วก็สิ่งที่เล็กกว่านั้นนั่นก็คือห้องนอนจะเล็กมาก เราจะมี เอ่อ เขาเรียกว่ามีพื้นที่เฉพาะห้องนอนอย่างเดียว เพราะว่าความคิดของวรุตา วรุตาคิดว่าห้องนอนก็คือห้องนอน ห้องนอนไม่ใช่ห้องครัว ไม่ใช่ห้องน้ำ ไม่ใช่ห้องนั่งเล่น ไม่ใช่ที่สถานที่อ่านหนังสือ ไม่ใช่สถานที่ใดๆทั้งสิ้น เพราะว่า วรุตาคิดว่า อ่า ห้องนอนก็อยากให้เป็นห้องที่สงบ เป็นห้องที่เงียบ เมื่อง่วงก็เข้ามาสู่ห้องนอน เมื่ออยากจะไปดูหนังฟังเพลงก็ไปห้องนั่งเล่น อยากจะ เอ่อ ไปทานอาหาร อยากจะทำอะไรกินก็ต้องไปห้องครัว คือวรุตาเคยเลย เลย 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 ก็เรียกว่าแยกให้เป็นสัดส่วน ห้องนอนมันก็เลยเล็กนิดเดียว เวลามีพี่น้องมาบ้านวรุตาก็บอกเธอห้องนอนเธอเล็กมากเลยนะ บอกว่าอืม ชอบแบบนี้ ชอบแบบให้มันเล็กๆแค่นี้พอ เพราะว่าอย่างเตียงนอนที่วรุตากับแฟนนอนนะคะ เราเป็นเตียงแค่ห้าฟุตเอง ฝรั่งตัวใหญ่ๆกับหญิงไทยอีกหนึ่งคนนอนอยู่ด้วยกันบนเตียงห้าฟุต คือวรุตาคิดว่าห้าฟุตเนี่ยสำหรับเราทั้งคู่ ก็ถือว่าโอเคนะคะ มีความรู้สึกแบบไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป กำลังพอดีสำหรับเราสองคน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วรุตาจะบอกว่าเรามีห้องน้ำทั้งหมดสามห้อง ข้างล่างที่ติดกับห้องครัวหนึ่งห้อง แล้วก็บนบ้านอีกสองห้อง เราแยกห้องน้ำกัน เพราะว่าเราเคยชินที่เคยอยู่ประเทศเยอรมัน เราต่างคนต่างมีห้องน้ำคนละห้อง พอมาอยู่ที่นี่เราก็เลยแบบเอาคนละห้องกันนะ เวลาใครอยากจะทำอะไร อยากจะเข้าห้องน้ำ อยากจะอาบน้ำเข้าห้องของเธอ ฉันจะไปอึ ฉันจะไปถ่าย ฉันจะไปอะไร ก็ห้องน้ำของฉัน หรือบางครั้ง เอ่อ อยู่ข้างล่าง เขาเข้าห้องน้ำข้างล่างก็ได้ อะไรเงี้ย มันมีความรู้สึกแบบ คือจะทำอย่างไรก็ได้ให้บ้านที่เราอยู่แล้วเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันถูกจริตกับ กับเรา เราไม่สามารถที่จะเอา เอา ก็เรียกว่า เอาแค่ความสวยงาม แต่เราต้องการอยู่บ้านที่เราอยู่แล้วเราสะดวก อยู่แล้วเรารู้สึกไม่อึดอัด อยู่แล้วรู้สึกเราอยู่แบบสบายประมาณนั้น บ้านของเราก็เลยเน้นไม่ใหญ่มาก เพราะว่ายิ่งใหญ่มาก เรายิ่งเหนื่อยมาก ยิ่งวัยเราแก่ลง เรายิ่งต้องดูแลเขาเยอะ อย่างเช่นกวาดขยะเนี่ย บ้านวรุตาคือเน้นเปิดหน้าต่างใช่ไหมคะ หน้าต่างทุกบานวรุตาจะเปิดหมดเพื่อที่จะให้ลมถ่ายเท แล้วตอนที่เขาถ่ายเทแน่นอนค่ะ ก็จะมีทั้งฝุ่นทั้ง เอ่อ แมลงตัวเล็กๆลอดเข้ามา โดยเฉพาะตอนกลางคืนจิ้งจกเยอะมาก ตอนที่แม่ย่ามา เธอก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเราก็คอยมองดูจิ้งจกกินแมลงในบ้านกันอะไรเงี้ย แล้วพอจิ้งจกกินเสร็จแล้วนั่นก็คือเรื่องของการถ่าย เขาถ่ายเยอะมาก ถ้าเราทิ้งบ้านไปประมาณสักเดือนไม่ทำความสะอาด ทุกซอกทุกมุมจะเต็มไปด้วยขี้จิ้งจกหมดเลย แฟน ก็เลยต้อง เขาเรียกว่ายังไง เราต้องทำความสะอาดทุกวัน ทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้ง ก็ คือเมื่อทำความสะอาดแบบนี้ พอแก่ตัวลงไป เราจะมีแรงกวาดอีกไหม ในขณะที่จิ้งจกหรือฝุ่นละอองเขาก็พัดเข้ามาทุกวันโดยไม่หยุดหย่อนทั้งกลางวันกลางคืน แต่เราทำงานแค่บางช่วง มันก็เลยกลายว่า เราเน้นบ้านที่ ที่พอ พอดีกับตัวเรา แค่นั้นสำหรับวรุตากับแฟนนี่เราถือว่าเรา เราพอใจแล้วนะคะ ฉะนั้นในการอยู่ของเรา เราต้องการอยู่แบบ เงียบๆ สงบสงบ ในความเงียบสงบ เราก็อยากมีความ สบายด้วย สะดวกด้วย เพราะชีวิตยิ่งแก่ตัวลงไป ความคล่องตัว ความอะไรอย่างเงี้ย เราก็ เอ่อ ก็เรียกว่ามันน้อยลง ฉะนั้นความสะดวกคือเราต้องมี สิ่งไหนที่เราคิดว่ามัน มันไม่สะดวกกับเรา เราพยายามหาสิ่งสะดวกเข้ามาหาเรา แต่เราเน้นนะคะว่าต้องไม่เกินความจำเป็น แล้วก็ทำอะไรก็ตาม เราจะต้องไม่เกินตัวของเรา ตัวเราขนาดนี้เราทำแค่พอตัวก็เหมือนกับนกน้อยทำรังแต่พอตัวแค่นั้นพอ เพราะว่า ชีวิตเรามันเป็นวัยที่ อ่า วัยที่ไม่มีรายได้ เป็นวัยที่ หาไอ้ก็เอาเงินทั้งชีวิตที่เราพยายามเก็บอบออมมาใช้ในบั้นปลายของเรา และบั้นปลายของเราแน่นอนค่ะ เมื่อมีแต่ใช้ใช้อย่างเดียวมันย่อมหมด แล้วถ้าเกิดเราไม่เบรก ไม่ ไม่ยั้งกับสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตของเราลำบาก เมื่อเราลำบากแล้วนั่นหมายถึงว่าลูกเราก็ต้องลำบากไปกับเราด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทั้งคู่ไม่ปรารถนา เราแค่ปรารถนาว่าชีวิตของเราแค่เพียงเรียบง่าย แล้วก็อยู่กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดแค่นี้เราก็พอใจแล้วค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณ คอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นี่เข้ามาถามเกี่ยวกับวรุตา เดี๋ยววรุตาค่อยๆทยอยตอบนะคะ เพราะว่า วรุตาคิดว่าทุกๆคำถามมันเป็นสิ่งดี เพราะว่าเวลา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถามเข้ามาแล้วเนี่ย คืออยากจะรู้ว่ามาอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง อะไรเป็นยังไง ซึ่งวรุตาเข้าใจอารมณ์แบบนี้มากๆ เหมือนกับเรามองจากอีกจุดจุดหนึ่งแล้วมาอยู่อีกจุดจุดหนึ่ง พอเราได้รับรู้เราได้เรียนรู้มันจะทำให้เราเข้าใจกับจุดจุดนั้นมากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ก็ได้เห็นกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ บ้านน้อยบ้านเล็กในป่าใหญ่ของวารุตา เดี๋ยวเจอกับวารุตาในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย